ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับ วิธีการอ่านงบการเงินหรือว่าการเข้าถึงข้อมูลบริษัทหรือหุ้นที่เราสนใจนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะกำลังสนใจบริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือว่าหุ้นใดหุ้นหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้รายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับหุ้นหุ้นนั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับ วิธีการดูงบการเงินแล้วก็เราควรจะพิจารณาอะไรบ้างครับ ในการที่จะตัดสินใจ Watch list หรือว่าลงทุนในหุ้นหุ้นนั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะมาดูเว็บไซต์ที่ผมเนี่ยใช้ประจำนะครับ จะมีเว็บอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ เว็บที่หนึ่งนะครับ ก็คือเว็บของ TradingView นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า TradingView นะครับ แล้วก็ Enter ไปนะครับ ก็เว็บแรกเข้าไปเลยนะครับ เพื่อนๆ TradingView นะครับ เว็บนี้เนี่ยหลายคนน่าจะพอรู้จักอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเว็บที่ใช้ดูราคาหุ้นนะครับ แต่นอกจากนั้นเนี่ยเขายังสามารถดูอย่างอื่นได้ด้วยนะเพื่อนๆ เราจะยกตัวอย่างหุ้นอย่าง Apple นะครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นะครับ อย่าง Apple นะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะพบกับกราฟแบบนี้เนาะ แต่เราเนี่ยสามารถเข้าไปดูงบการเงินหลังหรือว่าหลังบ้านของหุ้นที่เราสนใจได้นะครับเพื่อนๆ โดยกดที่ตรงนี้นะครับ ตัว E หรือว่าตัว D ก็ได้นะครับ ก็จะมาในหน้าของข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็แท็บแรกนะครับ จะเป็นแท็บของภาพรวมของบริษัท Apple นะครับ ที่จะบอกทุกๆอย่างนะครับ ที่เราควรจะรู้นะครับ ก็มูลค่าตามตลาดหลักทรัพย์นะครับ หุ้นนี้มีปันผลหรือเปล่านะครับ อัตราราคาต่อรายได้นะครับ ก็จะมีนะครับ กำไรพื้นฐานต่อหุ้นนะครับ แล้วก็ประวัติของบริษัทคร่าวๆนะครับ แล้วก็ใครเป็น ซี อี โอ อยู่นะครับ ก็ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ และอันต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของงบการเงินที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็อันแรกนะครับ มูลค่าการเป็นเจ้าของนะครับ ก็บริษัทเนี่ยถือหุ้นอยู่ในสัดส่วนเท่าไหร่ ปล่อยให้รายย่อยเท่าไหร่นะครับ เราก็จะดูได้จากตรงนี้นะครับ โครงสร้างเงินทุนนะครับ ก็มูลค่าตามตลาดนะครับ แล้วก็มีหนี้อยู่เท่าไหร่นะครับ อย่าง Apple เนี่ยมีหนี้อยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด บิลเลียนครับ ในขณะที่มูลค่าตามตลาดหลักทรัพย์เนี่ย สองจุดเก้าสอง trillion นั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามีหนี้ที่ค่อนข้างน้อยเลยนะครับ มูลค่าสุทธิของกิจการเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าห้า trillion นะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ดีบริษัทหนึ่งเลยนะครับ และก็หนี้ต่ำมากๆนะครับ การประเมินมูลค่านะครับ ก็อัตราส่วน พี อี ก็จะโชว์ตรงนี้เนาะ อย่าง Apple พี อี ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็การประเมินราคานะครับ ตรงนี้นะครับ อัตราราคาต่อกำไรนะครับ อัตราส่วนยอดขายต่อราคาหุ้นก็จะโชว์ในตรงนี้นะครับ มีทั้งรายปีแล้วก็รายไตรมาสนะครับ อันนี้เพื่อนๆลองมาอ่านดูนะครับ แล้วก็อันนี้สำคัญเลยนะเพื่อนๆ การเติบโตแล้วก็การทำกำไรนะครับ หุ้นที่ดีนะครับควรจะเติบโตทั้ง รายได้แล้วก็รายได้สุทธินะครับ ทั้งแท่งสีน้ำเงินนะครับ ถ้าโตเป็นขั้นบันไดนะครับ ก็จะถือว่าหุ้นนั้นเนี่ยมีพื้นฐานที่ดีนะครับ รวมถึงแท่งสีฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าโตเป็นขั้นบันไดก็จะถือว่าทำกำไรได้ดีเช่นกันครับ แต่ถ้าหุ้นตัวไหนนะครับขึ้นบ้างลงบ้าง แสดงว่าบริษัทยังไม่สามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ อันนี้เราควรพิจารณานิดนึงนะครับว่าเพื่อนๆ ว่าเราเนี่ย กำลังลงทุนในหุ้นที่ยังไม่ค่อย stable ทางด้านของรายได้แล้วก็กำไรนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปเนาะบางหุ้นเนี่ย ทำกำไรได้ไม่สม่ำเสมอ แต่ว่าก็ยังมีการเติบโตของบริษัทอยู่นะครับ อันนั้นก็ต้องเป็นความท้าทายของหุ้นหุ้นนั้นที่จะต้องทำให้ได้นะครับ แต่ว่าในมุมมองของนักลงทุนอย่างเรานะครับ เราควรจะเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีแล้วก็แกร่งนะครับ อ่านะครับ ทีนี้นะครับอัตรารายได้ต่อกำไรนะครับ รายได้ อย่างของ Apple เนี่ยรายได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบสาม ครับ หลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วนะครับ เป็นรายได้สุทธิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด billion ครับ ยิ่งหักรายได้แล้ว เหลือรายได้สุทธิมากเท่าไหร่นะครับ ก็แสดงว่าบริษัทเนี่ยมีกำไรมากขึ้นเท่านั้นนะเพื่อนๆ อย่างของ Apple เนี่ย ก็หลังหักทุกอย่างแล้วก็กำไรยังเยอะอยู่นะครับ ทีนี้นะครับ ก็แหล่งที่มาของรายได้นะครับ ก็จะเห็นว่าของ Apple เนี่ย แหล่งที่มาของรายได้ก็จะมาจาก iPhone ใช่ไหมครับ Service Wearable พวกอุปกรณ์สวมใส่นะครับ แล้วก็ Mac iPad ต่างๆครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเห็นการกระจายรายได้ของหุ้นนั้นที่เรากำลังสนใจอยู่นะครับ แล้วก็แหล่งรายได้จากประเทศต่างๆครับ ก็จะเห็นว่า หุ้นที่เรากำลังสนใจนั้นน่ะ เขามีแหล่งรายได้มาจากทั่วโลกหรือเปล่า หรือว่ากระจุกตัวอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง เราก็จะเห็นได้จากตรงนี้นะครับ รายได้นะครับ สามารถทำได้ตามที่คาดการณ์หรือเปล่านะครับ ก็จุดสีเขียวตรงนี้ก็จะเป็นรายได้ที่ทำได้จริงนะครับ ส่วนสีเทาก็จะเป็นรายได้ประมาณการนะครับ มีทั้งรายปีแล้วก็รายไตรมาสให้เราได้ดูนะครับ ก็อย่างปี สองพันยี่สิบ นะครับ Apple ทำได้ตามคาดนะครับ แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พลาดไปนะครับ ก็จะมีให้เราอ่านนะว่าพลาดไปเท่าไหร่ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากดูแบบละเอียดนะครับ ก็ดูเป็นรายไตรมาสก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ ยิ่งมีจุดสีเขียวมากเท่าไหร่นะครับ หุ้นก็จะ ทำไตรมาสได้ดีเท่านั้นครับ ยิ่งหุ้นทำไตรมาสได้ดีแสดงว่าหุ้นนั้นเนี่ยเป็นหุ้นที่แกร่ง แล้วก็เป็นหุ้นที่ทำรายได้เข้าไตรมาสได้แบบสม่ำเสมอเลยนะเพื่อนๆ รวมถึงผลประกอบการเช่นกันนะครับ ก็มีให้เพื่อนๆได้มาดูเนาะ อาจจะทำได้ตรงตามเป้า อาจทำได้เหนือเป้านะครับ ยิ่งทำได้เลยจุดสีเทาไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเงินปันผลนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะแบ่งให้เราได้เห็นนะว่าหุ้นนั้นเนี่ยมีการจ่ายปันผลหรือเปล่านะครับ ถ้ามีการจ่ายปันผลเนี่ยปันผล สิบสอง เดือนล่าสุดเนี่ยอยู่ที่สัดส่วนเท่าไหร่นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้เสร็จสรรพนะครับ แล้วก็มี payout ratio ให้เราดูนะครับว่าหุ้นเนี่ยจ่ายปันผลในสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ อย่างของ Apple เนี่ยจ่ายในสัดส่วน สิบสี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าจ่ายเงินปันผลไม่สูงมากนะครับ ก็ยังมีเงินเข้าบริษัทให้ไป develop พัฒนา product ใหม่ๆนะครับ ให้บริษัทได้เติบโตต่อไปในอนาคตได้นะครับ แล้วก็มีประวัติการจ่ายปันผลให้เราได้ดูเนาะ ยิ่งกราฟโตเป็นขั้นบันไดมากเท่าไหร่นะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงในการจ่ายเงินปันผลมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นกระแสเงินสดให้เราเนาะสำหรับผู้ถือหุ้นนั่นเองนะครับ และความมั่นคงทางการเงินนะครับ ก็อันนี้ก็จะแสดงงบดุลของบริษัทนะครับ ว่ามีหนี้เทียบกับเงินหมุนเวียนเนี่ยหรือว่า Free Cash Flow เทียบกับกระแสเงินสดเนี่ยมีมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งแท่งสีชมพูมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะแสดงว่าบริษัทเนี่ยมีหนี้ที่สูงนะครับ แท่งสีฟ้าเนี่ยถ้ามีมากก็แสดงว่า Free Cash Flow ค่อนข้างดีนะครับ ก็สามารถนำไปลงทุนนำไปต่อยอดอะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายนะครับ เงินสดแล้วก็รายการเทียบเท่าเนี่ยก็คือสินทรัพย์เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีหรือเปล่านะครับ ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีนะครับ แล้วก็งบการเงินในระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีนะครับ ควรจะมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินทั้งในระยะสั้นแล้วก็ในระยะยาวนะครับ แต่จะมีบางหุ้นเนี่ยที่ในระยะสั้นหนี้สินเยอะนะครับ แต่ในระยะยาวเนี่ยทรัพย์สินเขาเยอะกว่า อันนี้ก็ถือว่าอนุโลมได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ยังอยู่ในช่วงของการลงทุนนั่นเองนะครับ คิดว่าน่าจะพอให้ไอเดียเพื่อนๆได้นะครับสำหรับเว็บไซต์ของ Seeking Alpha จริงๆ แท็บๆอื่นอ่ะมันก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเนาะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปศึกษาได้นะครับ แต่คิดว่าแท็บเดียวเนี่ยก็พอจะให้ไอเดียสำหรับคนที่สนใจในหุ้นนั้นได้แล้วนะครับ อย่าง Statement เนี่ยก็จะมีรายได้ หรือว่างบการเงินที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ อันนี้ก็จะอ่านค่อนข้างยากนิดนึงครับ สถิติที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับ เงินปันผลนะครับ ก็จะมีสถิติย้อนหลังให้เราดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้ามาดูตรงนี้ได้ รวมถึงผลประกอบการแต่ละไตรมาสเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มีขึ้นขึ้นลงลงบ้างหรือเปล่า หรือว่าโตเป็นแบบขั้นบันไดนะครับ รวมถึงรายได้ด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองเข้ามาดู แต่คิดว่าหน้าแรกอ่านง่ายที่สุดเพื่อนๆสำหรับเว็บไซต์ของ TradingView นะครับ เว็บไซต์ที่สองครับจะเป็นเว็บไซต์ของ Seeking Alpha นั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมใช้ประจำเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยใช้เดี๋ยวเรามาลองเข้าเว็บนี้ไปพร้อมๆกันละกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้สมัครเป็นพรีเมียมเนี่ยก็จะดูข้อมูลได้ค่อนข้างจำกัดนะครับ แต่เพื่อนคนไหนที่สมัครเป็นพรีเมียม แล้วเนี่ยก็จะเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกของหุ้นได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อนๆ การสมัครสมาชิกของ Seeking Alpha เนี่ยค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทต่อปีเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สันทัดนะครับ หรือว่าไม่คิดว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้สูงไปนะครับ ก็ Seeking Alpha เขามีส่วนฟรีให้เราได้ได้เข้าใช้งานได้นะครับ อย่างสมมุติเราสนใจหุ้นของ AbbVie อ่ะ เรามาดูหุ้นของ AbbVie นะครับ นี่เขาก็จะบอกในส่วนของคร่าวๆนะครับ ก็จะเห็นครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ย ตรงนี้ข้างๆเนี่ย เรตติ้งจากนักวิเคราะห์ก็จะไม่เห็นนะครับ factor ตรงนี้ก็จะไม่เห็นนะครับ ก็เขาก็จะซ่อนหมดเลยนะครับ ก็จะเห็นข้อมูลคร่าวๆแค่ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถดูราคาย้อนหลังได้นะครับ ในส่วนของอีกอันนึงที่ผมมักจะเข้ามาดูนะครับ ก็คือในส่วนของ earning นะครับ ซึ่งก็จะเห็นคร่าวๆเนาะ แต่ถ้าเป็นสมาชิกพรีเมียมหรือว่าเป็น Account ที่สมัครเนี่ย ก็จะเห็นข้อมูลตรงนี้มากขึ้นนะครับ ก็จะดูได้รายไตรมาสเลยนะครับ ดูข่าวย้อนหลังดูอะไรอย่างเงี้ย ดูได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเงินปันผลตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับ แต่ว่าข้างๆก็ไม่เห็นเช่นเดียวกันนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆให้เพื่อนได้ดูนะว่าการจ่ายปันผลเนี่ยที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับ การขึ้นเงินปันผลต่อปีเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ อัตราการขึ้นเงินปันผล ห้า ปีเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีเช่นเดียวกันนะครับ Payout ratio เนี่ยสูงเกินไปหรือเปล่า อย่างของ Apple เมื่อกี้จ่ายประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อย่างของ AbbVie เนี่ยจ่ายอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เกือบๆ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีวันประกาศจ่ายปันผลนะครับ วันบันทึก วันปิดสมุดนะครับ รวมถึงการจ่ายปันผลเนี่ยจ่ายปันผลแบบไหนนะครับ แล้วก็จะมีการจัด ranking ให้ด้วยนะครับ ว่าในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาเนี่ยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ของอุตสาหกรรมครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยจะไม่มีตรงนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมมักจะมาใช้นะครับ ก็คือการเปรียบเทียบกับหุ้นคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ ก็เขาก็จะเทียบจาก Market Cap ที่มีขนาดใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นคู่แข่งกันครับ อย่าง AbbVie เนี่ยก็จะมีคู่แข่งนะครับ ขึ้นมาตามนี้เลยนะครับ และที่สำคัญเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆ ราคารวมปันผลแล้วนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆเห็นเนาะ มี หนึ่ง ปี สาม ปีนะครับ เวอร์ชันฟรีน่าจะดูได้ถึงประมาณ สาม ปีนะครับ ห้า ปี สิบ ปี max เนี่ย ก็ต้องเป็นสมัครพรีเมียมนะครับ ถึงจะดูในระยะยาวได้นะครับ รวมถึงข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็จะไม่สามารถดูได้นะครับ ก็ต้องเป็นพรีเมียมเท่านั้นเพื่อนๆ ก็ค่อนข้างจำกัดอยู่เหมือนกันครับสำหรับ Seeking Alpha นะครับ แต่ข้อมูลเพียงเท่านี้เนี่ยก็จะทำให้เพื่อนๆได้ข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นที่เราสนใจได้บ้างแล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์ของ Seeking Alpha เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่า Seeking Alpha เนี่ยสมัครแล้วเสียตังค์เยอะจนทำให้เราเนี่ยเข้าไม่ถึงครับ ยังไงผมใช้ Seeking Alpha เป็นหลักอยู่แล้ว ผมจะคอยอัปเดตนะครับ เท่าที่ ผมเนี่ยสามารถจะทำคลิปบอกเล่าเพื่อนๆได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ หรือว่าจะสมัครสมาชิกนะครับ กด ปุ่มเพื่อ support ช่อง Super Thanks ก็ได้เช่นเดียวกัน ผมจะพยายามอัปเดตให้ทั้ง สมาชิกช่องนะครับ รวมถึงผู้ติดตามทั่วไปด้วยให้ได้รับรู้กันนะครับ ที่สามนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Company Market Cap นะครับ เว็บไซต์นี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ compare นะครับ Market Cap แล้วก็จะดูข้อมูลของหุ้นได้คร่าวๆนะเพื่อนๆอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เราสามารถเช็คได้นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นอันดับที่เท่าไหร่ในอุตสาหกรรมที่เขาอยู่นะครับ ก็เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ ก็จะเป็นการจัดอันดับระดับโลกเนาะอย่างว่า หุ้นตัวไหนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในปัจจุบันนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะว่า Microsoft Apple เขาก็จะเรียงตาม Market Size นะครับ นี่เราก็จะเข้ามาอัปเดตได้นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างใช้บ่อยเช่นเดียวกันครับ เราก็สามารถกดฟิลเตอร์ได้นะครับ เราจะให้มันเรียงตาม Earning นะครับ เราจะให้เรียงตาม Revenue ก็ได้นะครับว่าบริษัทไหนมี Revenue ที่สูงสุดนะครับเนี่ย Employee นะครับ ดูได้เช่นเดียวกันครับ พี อี ratio นะครับ ก็นะครับ มันก็จะเรียงให้เราตามนี้เลยนะครับ หุ้นไหนมี พี อี ถูก หุ้นไหนมี พี อี แพงก็จะเรียงให้นะครับ รวมถึงหุ้นไหนมีเงินปันผลที่มากที่สุดเนี่ย เราก็ดูได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ และเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูข้อมูลโดยละเอียดนะครับว่าหุ้นนี้เนี่ยสามารถบ่งบอกอะไรให้เราได้บ้างนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นหุ้น Microsoft นะว่า ranking บอก ranking นะครับ บอก Market Cap นะครับ ประเทศมาจากประเทศไหนนะครับ ราคาตอนนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูได้นะครับ ประวัติของหุ้นนะครับ ราคาหุ้นย้อนหลังนะครับ ก็จะเห็นเป็นกราฟิกที่ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเขาเติบโตมาจาก Market Size เนี่ยที่ต่ำกว่า ห้าร้อย billion นะ แล้วก็โตมาเรื่อยๆ และปัจจุบันเนี่ย Market Size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม trillion แล้วนะครับ นี่ก็จะมีให้ดูนะครับ ย้อนหลังนะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างละเอียดเลยนะเพื่อนๆ ตั้งแต่เขาเข้าตลาดมาเนี่ยเขาเติบโตต่อปีเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็จะมีให้เห็นเลยนะครับ ยิ่งหุ้นที่เติบโตต่อปีเป็นตัวสีเขียวเยอะๆเนี่ยก็ยิ่งเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับ อย่าง Microsoft เนี่ยก็แรกๆเข้าตลาดมาก็ไม่ค่อยดีนะ มีบวกบ้างลบบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากที่ยืนได้แล้วเนี่ยหุ้นก็บวกมาตลอดนะครับ น้อยปีมากที่จะลบนะครับ อ่าแล้วก็มี Market Size ให้ดูนะครับ มีมี Revenue ให้ดูนะครับ นี่ในส่วนของ Revenue นะครับ ส่วนของ Earning นี่มีให้ดูเช่นเดียวกัน Price นะครับ เป็นว่าเพื่อนๆลองไป หาเล่นดูแล้วกันนะครับ และอีกอันนึงของเว็บไซต์นี้ที่สามารถดูได้แล้วก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะครับนี่ก็คือ ranking by country นะครับ เราอยากรู้ว่า ในประเทศนั้นเนี่ยหุ้นตัวไหนเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ เราก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ตามประเทศได้นะครับ เช่นเราอยากรู้ว่าประเทศไทยหุ้นตัวไหนอันดับที่หนึ่งนะครับ ก็ก็โชว์มาเลยครับ Delta มูลค่า Market Size ยี่สิบแปด billion ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยครับเพื่อนๆ หรือเราอยากรู้ประเทศ เยอรมนีอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ หุ้นตัวไหน Market Size อันดับหนึ่งอย่างหุ้นของ แซป Siemens เงี้ยครับ เป็นประมาณนี้ละกันครับสำหรับ Filter by Country นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็น Ranking ที่จัดอันดับในอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับ เช่นในอุตสาหกรรมของ Pharmaceutical หรือว่าหุ้นยาเนี่ยหุ้นไหนเป็นอันดับที่หนึ่งครับ เราก็จะเห็นว่า Lilly เนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ Market Cap อยู่ที่เท่าเท่านี้นะครับ ก็เนี่ยครับเพื่อนๆ ก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์ให้เราเหมือนกันเนาะว่าหุ้นที่เรากำลังสนใจเนี่ยถ้าเทียบกับในอุตสาหกรรมเดียวกันเทียบในอุตสาหกรรมโลกเนี่ยหุ้นนั้นเนี่ยมีภาษีหรือว่ามีอันดับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นหุ้นใหญ่เนี่ยก็จะเข้ามาดูได้ค่อนข้าง ค่อนข้างมีข้อมูลค่อนข้างครบเนาะแต่ถ้าเป็นหุ้นที่ยังเล็กอยู่เนี่ยข้อมูลอาจจะยังไม่ค่อยครบเนาะอาจจะรอให้เว็บไซต์เนี่ยอัปเดตสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเว็บไซต์ของ Company Market Cap นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเว็บไซต์นี้ให้เพื่อนๆได้เข้ามาเช็คกันและเว็บไซต์สุดท้ายที่อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับก็คือเว็บไซต์ของ Webull นั่นเองนะครับก็หลายคนอาจจะใช้อยู่เนาะ Webull เนี่ย ก็นอกจากที่จะใช้ดูราคาได้คล้ายๆกับ TradingView แล้วนะครับก็ยังมีข้อมูลอื่นๆที่คล้ายๆกับ TradingView ให้เราดูเช่นเดียวกันนะครับก็ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้เนาะ นี่มันก็จะมีข้อมูลให้เราดูนะครับก็จะมีทั้งข่าวนะครับที่เกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นนะครับ มีทั้งข้อมูลทางการเงินคร่าวๆให้เราดูนะครับเนี่ยอย่าง Income เป็นยังไงนะครับวิเคราะห์เป็นรายไตรมาส อี พี เอส Revenue นะครับเทียบเป็นรายไตรมาสให้เราได้ดูนะครับ รวมถึงนักวิเคราะห์เห็นว่ายังไงบ้างนะครับสำหรับหุ้นตัวนั้นๆอย่างหุ้นที่ผมเปิดในตอนนี้ก็คือหุ้นของ ซี วี เอส ใช่ไหมครับก็นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ย ให้ เรตติ้ง Strong Buy แล้วก็ Buy นะครับเป็นสัดส่วนตามนี้เลยเพื่อนๆอย่าง Strong Buy เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Buy อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้เนี่ย ถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยราคาควรจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดจุดห้าเจ็ด นะครับแต่ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกจุดสามสอง เนี่ยก็ถือว่าราคาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ถ้า บาร์ตรงนี้เนี่ยมาสูงกว่าค่าเฉลี่ยก็แสดงว่าราคาตอนนั้นเนี่ยขึ้นไปสูงกว่าค่าเฉลี่ยแล้วนะครับเอาไว้ประเมินคร่าวๆนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ลองดูนะครับแล้วก็ Webull เนี่ยเขามีแอปพลิเคชันในมือถือด้วยนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยใช้ก็ลองสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ เข้าไปใช้ได้นะครับเป็นเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันที่ค่อนข้างฟรีเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเปิดกว้างให้กับนักลงทุนทุกคนถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปิดพอร์ตจะไม่ได้ใช้บริการของ Webull เขาก็สามารถ ให้เราเนี่ยได้เข้าถึงข้อมูลเหล่านี้แบบฟรีๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ก็มีข้อมูลเยอะแยะนะครับก็เพื่อนๆลองมาเล่นดูนะครับมี time frame ให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วแอดมองว่าอาจจะใช้ยากกว่า TradingView นิดนึงนะครับแต่ มันก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแอปไหนนะครับแล้วก็ ชื่นชอบแอปไหนนะครับ Indicator ก็มีหลากหลายนะครับทั้ง Webull แล้วก็ TradingView นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ หวังว่าคลิปแนะนำเว็บไซต์ในวันนี้นะครับ น่าจะพอช่วยให้มือใหม่นะครับ สามารถเข้าถึงงบการเงินหรือว่าวิเคราะห์หุ้นแบบคร่าวๆได้นะครับ ช่วยสกรีนหุ้นที่เรากำลังสนใจเนี่ยว่าเป็นหุ้นที่พื้นฐานดีอยู่หรือเปล่านะครับ แต่หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วอาจจะยังไม่แน่ใจนะครับ ก็สามารถติดตามคลิปของผมได้นะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ทำคลิปเกี่ยวกับหุ้นที่ท่านสนใจเนี่ย ก็จะใส่บทความบทวิเคราะห์ หรือว่าความเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับหุ้นหุ้นนั้นไว้ด้วยนะครับ ก็อาจจะทำได้ไม่ครอบคลุมเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะตัดสินใจด้วยตัวเองนะ ก็สามารถเอาข้อมูลที่ผมได้แนะนำในวันนี้นะครับ ไปลองสกรีนหุ้นคร่าวๆได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก่อนจากกันไปขอเพื่อนๆฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกของการลงทุน และเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ